ไปดูปฏิบัติการชัตดาวน์เครือข่ายสารวัตรซัวกันหน่อยนะคะเพราะว่าล่าสุดกองปราบเขาเปิดปฏิบัติการนี้บอกว่าจับกุมผู้กระทำความผิดไปแล้วกว่า57คนแล้วก็ยึดทรัพย์กับอสังหาริมทรัพย์ได้กว่า 7,000 ล้านบาทนะคะ โดยที่ทรัพย์สินที่ว่าที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ค่ะนี่คือที่ดินสวนทุเรียนในพื้นที่จันทบุรีกว่า300ไร่นะคะ
ครับ
มีสนามกอล์ฟในจังหวัดกาญจนบุรี400ไร่นะคะ มีที่ดินติดริมทะเลบนพื้นที่เกาะกูดจังหวัดตราดเกาะทะลุเกาะสมุยแล้วก็จังหวัดภูเก็ต ทั้งหมดนี้ถูกอายัดเอาไว้หลังพบว่าเจ้าของทรัพย์สินคือคนในเครือข่ายเว็บการพนันออนไลน์ของพันตำรวจโทวสวัสดิ์หรือสารวัตรซัวบุคคลที่ถูกออกหมายจับในข้อหาอ้างยี่ร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนันและสมคบกันตั้งแต่2คนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงินค่ะ ทรัพย์สินนี่ไม่น้อยเลยจริงๆนะคะ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมอบหมายให้ทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางดำเนินคดีนี้มาตั้งแต่กุมภาพันธ์แล้วค่ะมีการกวาดล้างจับกุมเครือข่ายทั้งหมด4ครั้งตรวจค้นเป้าหมายมากกว่า80เป้าหมายจับตัวผู้ต้องหาได้ทั้งหมด57คนแล้วก็มีผู้ต้องหาบางส่วนหนีออกต่างประเทศอีก19คนยึดทรัพย์และทรัพย์สินได้หลายรายการเงินสด33ล้านบาทที่ดิน 1,298 ไร่บัญชีธนาคารกว่า236บัญชีรถหรู15คันและเหรียญสกุลเงินดิจิทัลกว่า100ล้านบาทรวมๆแล้วในเครือข่ายสารวัตรซัวเนี่ย 7,000 ล้านบาทแล้วอะค่ะ
อื้อฮือ
ซึ่งจากการสืบสวนสอบสวนขณะนี้พบว่า ถือว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมขนาดใหญ่ มีการจัดตั้งบริษัททั้งหมด 61 บริษัท และมีอีก 7 บริษัทที่อาจจะเข้าข่ายประกอบธุรกิจการพนันดังกล่าวนะครับ ภาพรวมก็ถือว่ามีความคืบหน้าไปมากนะครับ เราตรวจพบว่าจากนอมินีต่างๆเนี่ยไปซื้อพวก ทรัพย์สินเช่นที่ดินสนามกอล์ฟต่างๆเนี่ยซึ่งดูแล้วไม่มีรายได้ขึ้นมาที่จะเหมาะที่จะไปซื้อได้นะถือว่าอยู่ดีก็มีเงินเข้ามาแล้วไปซื้อใช้ชื่อตัวเองเนี่ยมันดูแล้วก็คือกระบวนการในการเคลื่อนย้ายเงินจากการร่วมการเล่นการพนันเนี่ยครับ
พันตำรวจโทวิวัฒน์จิตโสภากุลผู้กำกับการ3กองบังคับการปราบปรามที่ดูแลและรับผิดชอบการดำเนินคดีเครือข่ายสารวัตรซัวบอกว่าพฤติกรรมเครือข่ายเว็บพนันนี้เนี่ยจะเอาเงินที่ได้จากเว็บการพนันเข้าระบบบัญชีม้าแล้วค่อยโอนเข้าบัญชีคนในเครือข่ายนำไปแปลงเป็นทรัพย์สินค่ะส่วนใหญ่ก็อย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่นี้ที่เราอินเสิร์ตให้ดูเนี่ยนะคะ
ครับ
มักจะเป็นที่ดินแล้วก็อสังหาริมทรัพย์ต่างๆตลอดระยะเวลา3เดือนที่ผ่านมาเนี่ยตรวจสอบได้ว่าสารวัตรซัวอดีตเคยมีชื่อเป็นผู้ถือหุ้น61บริษัทในจำนวนนี้มีอยู่11บริษัทที่ถือหุ้นอยู่ณปัจจุบันเป็นธุรกิจเกี่ยวกับบริษัทแลกเงินต่างประเทศบริษัทรับทำโปรแกรมเกมส์และกราฟิก มี7บริษัทที่เกี่ยวข้องกับการประกอบธุรกิจการพนันและเว็บไซต์การพนันออนไลน์ซึ่งปีที่ผ่านมาค่ะเพราะว่าเครือข่ายนี้เนี่ยมีรายได้มาจากธุรกิจการพนันกว่า 10,000 ล้านบาทนะคะ ส่วนตัวผู้ต้องหาคนสำคัญอย่างสารวัตรซัวและคีย์แมนอีก3คนตอนนี้ยังหนีอยู่ต่างประเทศนะคะ พลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบอกว่าตอนนี้มีการติดตามแหล่งที่อยู่ของผู้ต้องหารายสำคัญทั้งหมดพยายามที่จะแกะรอยก็พอรู้แล้วล่ะว่าอยู่ที่ไหนยังไงบ้าง ในเรื่องการประสานจับกุมก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายต้องใช้เวลาหน่อยแต่สิ่งที่สามารถดำเนินการได้ในขณะนี้คือการติดตามยึดทรัพย์สินที่ได้มาจากเครือข่ายเว็บพนันทั้งหมดส่งให้สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินดำเนินการตรวจสอบความผิดเกี่ยวกับการฟอกเงินต่อไปค่ะ
อ่า